ก่อนที่เราจะไปผัดซีอิ๊วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันก่อนนะคะ ก็จะมีผักคะน้านะคะ แล้วก็ผักเคลนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราผักไปล้างกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราซื้อมาจากยะลาค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เราจะชอบเส้นที่ออกว่าประมาณนุ่มๆค่ะ ไม่เหนียวมากค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกพันเบคอนนะคะ ก็ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อค่ะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วนะคะ เราก็เอาไปบดค่ะ ให้พอแหลกก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ตามด้วยผักคะน้า ผักเคล แล้วก็ต้นหอมของเรานะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ ปลอดสารพิษ 100% ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดรอบที่ 3 แล้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักทานเองค่ะ แล้วเราก็เตรียมกระเทียมนะคะ ทุบแค่พอแหลกก็พอค่ะ นำลงไปผัดเลยจ้า เอาให้หอมฉุยไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราขยี้เอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปนะคะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะเพื่อนๆ พอดีว่าขากล้องของเราเราหาไม่เจอค่ะ ไม่รู้ว่ารอบที่แล้วเราไปตั้งไว้ตรงไหนนะคะ ก็เลยต้องถือกล้องไปด้วยผัดไปด้วยค่ะ สำหรับซีอิ๊วหวานที่เราใส่ลงไปนะคะ สีมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ ก็ให้เติมซีอิ๊วดำเหยาะๆลงไปได้นิดหน่อยค่ะ หลังจากที่เราผัดจนเส้นของเรานะคะ เป็นสีเดียวกันสม่ำเสมอกันแล้วนะคะ ก็ให้ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักทั้ง3ชนิดของเราเลยนะคะ แล้วก็เบคอนค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะผัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีคนช่วยถือกล้องให้ค่ะ ต้องถือไปด้วยผัดไปด้วยนะคะ แล้วก็เติมเสน่ห์ความอร่อยลงไปเลยค่ะ เสน่ห์ความอร่อยที่ว่านั่นก็คือซอสข้าวผัดญี่ปุ่นค่ะ มีติดครัวไว้เลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ผัดไทยโบราณเนี่ยเขาจะมีรสหวานๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดไปชิมไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึงอะไรเราค่อยเติมนะคะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดซีอิ๊วโบราณค่ะ เพื่อให้ได้อรรถรสในความเป็นผัดซีอิ๊วโบราณนะคะ เราจะต้องมีต้นหอมมะนาว ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็พริกป่นด้วยนะคะ ถ้าให้ดีนะคะก็ต้องโรยถั่วงอกด้วยค่ะนิดๆ โอ้โห ฟินเลยค่ะ นี่คือผัดซีอิ๊วโบราณเลยค่ะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ใครที่ยังคิดเมนูไม่ออกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาเมนูนี้ไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครัวพะยูนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ